สวัสดีค่ะพี่น้อง ช่องเจ๊เดือน
ส่องแสงสว่างไสวแล้วพาพระเจ้าจักรพรรดิเหาะเหินเดินอากาศได้ นี่
ช่องเจ๊เดือนแยกข้าวหลาม Official ค่ะ มื้อนี้พามาเที่ยวงานจ้ะพี่น้อง พามาเที่ยวงาน
ลูกนิมิต เอาเป็นลูกนิมิต ลูกนิมิต
พามาเที่ยวงานบ้านบุญใหญ่จ้ะพี่น้อง
และก็มณีแก้ว ช้างแก้ว และก็ขุน
ชมบรรยากาศในงานนะจ๊ะพี่น้อง
รวมทั้งหมดก็จะมีอยู่เจ็ดประการ
ไปจับฉลากก่อนละ
สมบัติของพระมหา
ไปจับฉลากก่อน
สมบัติของจักรพรรดิอาจจะลอยมาหาเราก็ได้
บรรยากาศในงานจ้ะพี่น้อง
จากแก้ว
คนใหญ่อยู่จ้ะพี่น้อง
และก็ลูกนิมิตทิพย์ ลูกนิมิตทิพย์ก็จะบังเกิดขึ้น ซึ่งมี
บ้านหนองงูเหลือมจ้ะพี่น้อง
มีกงมีดุล พร้อมบริบูรณ์ด้วยอาการขวบ
เดี๋ยว
ท้าวเธอทอดพระเนตรเห็นแล้ว ก็ทรงพระดำริว่าจะสดับถึงขึ้น 15 ค่ำครับตลอดไป เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อเราท่านทั้งหลายได้เห็นจักรแก้วอันเป็นทิพย์นี้แล้ว ก็จะจักรแก้ว ม้าแก้ว ช้างแก้ว ขุนคลังแก้ว ครับ มีทั้งหมดเลยนะลูกนะ ใส่บาตรเลยนะ เริ่มไปจาก
สอยดาวการกุศล
ทุกใบเลย ทุกใบเลย
เดี๋ยวเข้าไปในนี่ก่อนไป
ดูก่อนอานนท์ จักรแก้วนี้จะหยุดอยู่ในประเทศใด พระเจ้ามหาสุทัศนะก็เสด็จเข้าพักแรม
มากเลย
อยู่ ณ ประเทศนั้น อยู่ ณ ประเทศนั้น บัดนี้สมเด็จพระมหาจักรพรรดิเนี่ย ห้าพระองค์เนี่ยมาอยู่ตรงนี้แล้วที่วัดปัจฉิมานุการามเห็นไหม
ขอไปถ่ายรูป
เสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ นี่อยู่ด้านหลังของหนูเนี่ย ครับ นี่จักรพรรดิ ครับ เสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ครับ ในวันเพ็ญเดือน 12 เดือน 11 ในวันเพ็ญเดือน 11 เสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ออกพรรษาพอดี ครับ เพราะฉะนั้นก็จึงได้เล่าให้ฟังว่าสมบัติของพระมหาจักรพรรดิราช
อำนวยการ
นะครับ ได้บังเกิดขึ้นแล้ว ณ ที่ตรงนี้ จึงประชาสัมพันธ์เชิญชวนบอกบุญพี่น้องไป การได้ทำบุญทำกุศลสร้างคุณความดีสร้างบารมีกันไว้นะคะ สมบัติ 7 ประการของพระมหาจักรพรรดิราช ครับ
นั่นฝังโบสถ์จ้ะพี่น้อง สวยงามมาก
ก็ขอเรียนเชิญพี่น้องญาติโยม สาธุชน ผู้ใจบุญใจกุศล ถ้าอยากเป็นบรมเศรษฐีในระดับที่มีสมบัติของจักรพรรดิ
ใหญ่มาก
ไม่บกพร่อง เราก็ทำชฎิลเศรษฐีนะคะ เมณฑกะเศรษฐี ก็ต้องทำบุญในแหล่งเนื้อนาบุญ และจะทำแบบสุดๆ เลยก็ได้ แหล่งเนื้อนาบุญวันนี้ก็คือวัดปัจฉิมานุการาม ครับ แหล่งเนื้อนาบุญที่แท้จริงก็คือวัดปัจฉิมานุการาม ว่าถ้าออกบวชจะได้เป็นสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าอยู่ครองฆราวาสจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดินะครับ ต่างกัน แต่อัญญาโกณฑัญญะทำนายลักษณะเดียว แม่นกว่าทุกๆ คน ตัญโญติ พระอัญญาได้รู้แล้วหนอผู้เจริญ ได้เป็นสักขีพยานให้เราแล้ว ว่าเราได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ค่ะ เชิญทางนี้เลยโยม เข้ามาใส่บาตรเลยครับ เข้ามาเลยครับ ด้านนี้เลย
ทางนั้นเป็นหมอลำจ้ะพี่น้อง หมอลำเสียงวิหค เอาเสียงวิหค นึกว่าอัน
สองก็เหมือนกัน ใบที่สามเหมือนกัน แล้วก็ใบที่สี่ ขอสุขภาพแข็งแรง ให้มีสติปัญญาเฉียบแหลม ว่าไป ครับ ครับ อธิษฐานไป บุญเท่านั้นแหละที่จะช่วย ครับ บุญเท่านั้นแหละที่จะช่วย บุญกุศลเสริมราศีดูดีนัก ครับ จงพิทักษ์รักษาจะเสื่อมสูญ
หน้าหมอลำ
หมั่นเพียรทำบ่อยๆ เกิดได้ ครับ คือการเวียนว่ายตายเกิดได้ สัทธายะ ตรติโอฆัง บุคคลข้ามโอฆะด้วยศรัทธา โอฆะแปลว่าห้วงน้ำใหญ่ โอฆะแปลว่าวัฏสงสาร คือการเวียนว่ายตายเกิด เกิดแก่เจ็บตาย เวียนว่ายตายเกิด เรียกว่าโอฆะสงสาร สงสารก็คือสังขาร คือสังสาระ สังสาระแปลว่าการท่องเที่ยว ครับ สังแปลว่าพร้อม ครับ ทุกชีวิตที่ยังมีกิเลสอยู่จะต้องท่องเที่ยวไปในวงกลม ครับ ไปในโลกของวงกลมก็เรียกว่าสังสาระ คือวัฏสงสาร ภพนี้ภูมินั้นภูมินี้ ภูมิที่ไม่ดีไม่งาม เช่นอมนุษย์ ภูตผีปีศาจ มารร้ายยักษ์ร้าย แต่เราทำบุญในครั้งนี้เพื่อจะให้บุญเนี่ยเหวี่ยงเราไปถึง
ทางนี้เป็นสอยดาวจ้ะพี่น้อง
ที่สุดแห่งทุกข์ นะ ถึงที่สุดแห่งทุกข์ ก็คือพระนิพพาน เห็นไหมครับ อยากจะให้แรงบุญเนี่ย มันเหวี่ยงเราไปถึงที่สุดแห่งทุกข์ โดยเฉพาะเริ่มต้นไปตั้งแต่เป็นพระโสดาบันบุคคลในพระพุทธศาสนาศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญา
ทางนี้เป็นที่สอยดาว
ให้บังเกิดมีให้ได้ นะในชาตินี้
ครับเดี๋ยวเชิญท่านนี้นะครับเด้อมีอย่างครับผู้ช่วยมาแล้วนี่ผู้ช่วย
ในชาตินี้
เห็นป่ะเห็นมือป่ะ
จึงขอเรียนเชิญพี่น้องอาบูชา
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผ้าไตรจีวรดอกไม้ธูปเทียนทองนะ เศรษฐี มั่งมีเงินทองตลอดไปไม่เจ็บไม่จน
ทางนี้เป็นสอยดาวจ้ะพี่น้องบัตรละ 20 บาท
ไม่ทุกข์ไม่ยาก ไม่ลำบากลำบน
จกไหสอยดาว
เกิดเป็นคนชาติใดภพใดก็ขอ ให้เป็นมหาเศรษฐี และมีศรัทธา มีจาคะ มีสติมีปัญญานะคะ มีสติมีปัญญา
เดี๋ยวเชิญครับพ่อพี่น้องเอาร่วมบุญร่วมกุศลสนุกสนานน้ำกัน มาฮอดลานบุญเลี้ยวถือไว้มันบ่แมนนะครับเด้อบัดเทื่อไปฮอดบ้านคิดพ่อบ่ได้เด้อ
ครับ การญาติโยมเชิญเข้ามาข้างในเลยนะ
เสียดายน้ำกวนเนี่ยโอ้ยเพียงยังจกเอาเนาะว่าเนี่ย
นอกจากนี้แล้วบุคคลผู้ใดต้องการ
ป้าป้าร้อยป้าเลยครับเด้อยังกะยัง
อยากจะได้วัตถุมงคลที่หลวงพ่อได้พุทธาภิเษกปลุกเสกเครื่องยันมากถาไว้แล้ว
รับ บริการพ่อพี่น้องเขาอยู่ สะพานบุญกันรับส่งพ่อพี่น้องเขาขึ้นสวรรค์อยู่
จะเป็นตะกรุดโทนก็ดีตะกรุด
เรียนเชิญนะครับ
แมงดาก็ดี
คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละ
มาทางนี้ก็เป็น
ของหลวงพ่อ
จ้ะพี่น้อง
ยกไหครับ
ครูบาบุญ
มาจกไห
ยกไห
ชุ่มก็ดี
สอยดาวกันค่ะ
ก็ให้รับได้